รับไปซะ Thunder Call แนวลาสายฟ้า ยามใดที่คุณท้อให้เปลี่ยนยาใหม่ นี่ผมพูดอะไรวะเนี่ย เอาล่ะนะ raikou นายน่ะอยู่ห้าดาวม่วงมานานแสนนานซะเหลือเกินนะโอเคมาได้เวลาแล้วที่นายจะต้องขึ้นดาวม่วงอ่าก็ status ที่จะเพิ่มมาเนี่ยนั่นก็คือ damage cri ทั้งหมด สิบสองเปอร์เซ็นต์ อ่า damage cri reduction เนี่ยอืมเอาล่ะนะไปเลยอ่าแล้วก็นี่โอเคป่ะนี้ ขึ้นหกดาวม่วงซะ อืมตามที่ผมเคยพูดไว้คลิปก่อนนู่นเลยนะคลิปไหนแล้วผมจำไม่ได้นะที่ผมพูดว่ารอ raikou เนี่ยหกดาวม่วงผมจะมาทำการรีวิวอ่ะให้รีวิวคลิปนี้เลยแล้วกันนะมา
Okay.
ครบแล้วไงตามสัญญานะในทีมเราผมมีแล้วนะก็ไม่ต้องปั้นอะไรเยอะ หายไปไหนหมดอ่ะมันหายไปไหนหมดอ่ะ อ่ะวันนี้ก็มีสามแสนโจมตีหนึ่งแสนนะโจมตีแบบพิเศษคือหนึ่งแสนเหมือนกัน speed คือห้าพันหกนี่ถือว่าจะหนักจะเต็มเลยนะประกันป้องกันสองอย่างคือ สองหมื่นเจ็ดพัน พอดีเป๊ะแล้วก็ถือว่าสมได้ option ดีมากนะคือโจมตีแบบพิเศษแล้วโจมตีแบบธรรมดาเนาะก็ถือว่าโอเค perfect ทั้งคู่ดีมาก skill ก็จะมี Electric Shock แล้วก็ Lightning Storm แล้วก็ Thunder Cloud แล้วก็ Thunder Force นะท่านก็เกือบเอาเต็มแล้วล่ะเอาจริงเกือบเอาเต็มละ ก็ชิปก็จะมีบอลนี้อ่าไม่มีสีไม่มีสีแดงเลยคือมันพวกนี้มันหายากนะจริงๆทุกคนคือมันไม่ใช้เพชรอะแต่คือผมไม่อยากเสียเพชรในการสุ่มอะเออผมอยากเอาไปสุ่มให้ตัวแบบดีๆที่ผมชอบนะแล้วคนผมก็ชอบเหมือนกันแหละแต่ว่ารอไปก่อนเนาะ อืม <laughs> skill นี้เป็นท่าอะไรก็สามารถลองเดาและคอมเมนต์ได้นะผมอาจจะไม่ว้าวเท่าไหร่นะพอดีว่าผมเคยเห็นแล้วไงนะเพราะว่าผมใช้ประจำเลย raikou เนี่ย raikou ต้องสู้กับ อืมเยี่ยมาท่าแรกเลยแล้วกันนะ Electric Shock ไป นี่เป็นการชาร์จแล้วก็กระโดดขึ้นแล้วก็สายฟ้าลงมาปั้งเลยนะถือว่าใช้ได้โอเคมา ต่อมาเลยต่อมา Storm ไม่โจมตีมาแล้วก็นี่ไงโจมตีมาโทนี่ไม่ตัวอะไรไม่รู้นะโอเคมา Lightning Storm อืมถือว่าเป็นท่าที่เท่เลยเนี่ย เราลองมาดูรายละเอียด skill ที่ดีๆเนี่ยคือมันเท่มากนะแอนิเมชันเนี่ย นี่ไงล่ะ Thunder Shock ไปโอเคมา แล้วก็ Electric Shock ไป damage นี่คือรุนแรงมากนะผมบอกเลยมา Lightning Storm ไป เนี่ยผมชอบท่านี้สุดละคือท่านี้มันแบบ หล่อเท่ยังไม่รู้นะหล่อเท่แบบบอกไม่ถูกนะทุกคนโอเคมา โอ้มันมันนอนอยู่แล้วเหรออืมหมอนก็มีนะที่จริงอ่ะ หมอนมันก็มีนะในยิมเนี่ยไม่ไปนอน Electric Shock ไป มาเลยพี่จ๊อดตัวนี้มันตัวอะไรไม่รู้นะแต่ว่า ulti ร่างสามคือมันแรงมากไงคือมันครึ่งหลอดได้เลยนะ เอางั้นเราตัดต้นลมก่อนแล้วกันมา
Okay.
ทีนี้กาเมโจมตีมาไม่เข้าหลอดโลกท่าน้ำอ่ะโดนสายฟ้าคูณสองนะแต่ว่าตารางท่ามันไม่มีผลไงเกมเนี้ยมา นี่ไง Thunderstorm อืม ulti นายน่ะได้ใช้แล้วเหรอ อย่าหวังนะได้ได้ใช้อ่ะไม่ อื โหปั่นมาสามพัน damage นี่ไงตีทะเลาะเกาะมา เอานะเมกาอาโบมาซาโน รับไปซะทันเดอร์เข้า แนวลาสาคาฟ้าพี่โลละ <laughs> นายนี่มี ulti แต่ก็ไม่ใช้ ulti นะก็ไม่รู้จะว่านายคิดอะไรอยู่ Thunderstorm ไป Lightning Storm นี่ ไอ้พันมาโอเคมา Electric Shock นี่ไงตึงๆหน่อยแล้วกันมา ulti ตัวนี้เนี่ยผมก็สามารถ ulti ตัวนี้เนี่ยผมก็ทำการทำการรีวิวไปแล้วเนาะก็สามารถไปดูได้นะทุกคน <laughs> สนามเปียกเป็นน้ำแข็งงั้นเหรอ มันจะทำการโจมตีอะไรขึ้นนะ Thunder Call ไป นี่ไงความแรงแท้จริงอ่ะสองแสน damage มาโอ้มาต่อยแรงมากเลยน่ะและแทน Lightning Storm มาใครอยู่ใครจะไปมา Electric Shock ไปลาก่อน นายน่ะมันได้แค่นี้แหละนะล้มไปซะ อืมถือว่าใช้ได้แล้ว raikou เราแรงขึ้นร้อยเปอร์เซ็นต์โอเคในวันนั้นตอนนี้ก็คือมันมีกิจกรรมใหม่เข้ามาด้วยนะเหมือนกันเนาะก็เป็นการแลกเศษเหมือนกันก็จะมีเศษตามนี้เลย อ่าผมดูไม่ได้แล้วเหรอ <laughs> ผมเลยหมดแล้วว่ะทุกคนก็ไปดูเองได้เนาะเหลือเวลาตั้งหนึ่งวันผมลงวันนี้พอดี โอเค raikou เนี่ยเป็นตัวหกดาวตัวที่สี่ของทีมนะทีมหลักผมเนาะ ถ้าเกิดว่ามันนับกับไอตัวพวกที่มันไม่ได้ใช้ดูนะดูดิโหหกดาวม่วงหลายเต็มเลยนะผมบอกเลยมีโคตรเยอะ โอเคงั้นประมาณนี้แล้วกันนะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนฮะสวัสดีครับผมอยากให้รีวิวตัวอะไรก็บอกได้นะ ใครอยากเห็นฟรีเซอร์เนี่ยกดไลค์ได้เลยนะคือผมอยากเห็น คืออยากผมรีวิวเหมือนกันนะว่า damage จะแรงเท่าไหร่ถึงผมเคยเห็นแล้วก็เถอะนะ งั้นวันนี้ขอลาไปก่อนฮะสวัสดีครับผม
愉快消えて。